เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ช่องบอลนะครับเกม Poke Saga นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาลุยด่าน master อีก2ด่านที่เหลือนะครับในด่านนี้นะครับผมด่านไหนวะด่านนี้นี่คือด่านไหนเดี๋ยวกันนะด่านชื่ออะไรนะเกาะแตกนะมันเหลืออีก2ด่านนะครับผมเพราะว่าผมผ่านหมดแล้วนะครับเหลืออีก2ด่านก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหมคือเงื่อนไขด่านนี้23ล้านนะฮะเงื่อนไขนี้25ล้านคือผมพลัง19ล้านก็จะมาลองดูนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับมาดูดีกว่าว่าทีมหลักผมพลังเท่าไหร่ตอนนี้19ล้านเต็มๆมาก็รู้เลยนี่หว่านะครับก็เลโกซ่าพลัง7ล้าน2นะครับยักษ์เขียวนี่5ล้าน3โฮโอ5ล้าน5นะครับก็ยักษ์เขียวเนี่ยคือล่า master เข้าเซิร์ฟมานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีปรากฏมาให้ทำสักทีนะครับผมนะฮะก็ตามนั้นนะครับ ก็ไปแค่นี้แล้วกันเนาะนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะกดอันนี้สักอันนึงโดนัทเพราะว่าถ้ามันผ่านเราจะได้ลอง2ด่านเลยนะครับไป เบอร์รี่ลืม เบอร์รี่เราควรเอาอะไรอะพิษไหม พิษไม่เอาดีกว่า พิษดีกว่าพิษอันไหนวะ เบอร์รี่พิษไม่อยากใช้สีทองเลยเปลือง อันนี้ลดความโกรธ 70% ของศัตรูทั้งหมดแล้วก็ติดพิษ1ชั้นโอเคเอานี้ไปแล้วกันเนาะ ไปแต่มาลองในด่านนี้พลังเราจะลดลงเพราะว่ามันไม่มีบริเวณนะเหลือ18ล้าน8แสนโอ้ได้อยู่ลองดูเราจะกดเองนะโอ้ทีแบบนี้น่ากลัวเหลือเกินอุ้ยเขาได้เปิดก่อนด้วยอุ้ยเลี้ยงไว้นานไม่ได้นะบอกก่อน บอกเลยว่ากัดหลอดมันน่ากลัวนะครับเป็นตัวเดียวเลยที่ประมาทไม่ได้ในชีวิต skill master เลยละกัน บับเข้าไปถือว่า damage เรายังใช้ได้อยู่ฆ่ามันก่อนแล้วกันตัวเนี้ย สวบเข้าไปหายครับผมแล้วก็เปิด buff จืด แล้วก็เลจีกัดจืดน่าจะได้อยู่แหละแล้วก็เคซิเลีย แต่จริงๆไม่อยากจะปล่อยกัดหลอดไว้นะครับมันอันตรายปล่อยกัดหลอดไว้อะ ปึ๊บเข้าไป skill ดึงสวบ แล้วก็ฆ่าเคซิเลียก่อนด้วย skill นี้สวบโอเคเหลือกัดหลอดตัวเดียวแล้วนะครับคือจะปล่อยนางนานไม่ได้นะ skill มังกรซึบ เข้าอยู่นะ skill มังกรจึ๊บ โอ้โหนี่แหละนะครับผมคือประมาทไม่ได้จริงขอเอาใหม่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 คือปล่อย stat ครบ เสียชีวิตครับผม ผมจะเล็งกัดหลอดก่อนแล้วกันเนาะนะครับไม่รู้ว่าด่านสุดท้ายเป็นอะไรนะขอกดเบอร์รี่ด่านแรกแล้วกันอุ้ยมันไม่มีผลด้วยซวยแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมกดเบอร์รี่ไปแล้วไม่มีผลนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนเบอร์รี่เอาเป็นเบอร์รี่เพิ่ม stat ให้เราแล้วกันเนาะเอาเป็นอันนี้เอาสีทองแล้วกันนะครับไป โอ้ยบอกเลยว่ากัดหลอดบอกแล้วเป็นตัวที่ประมาทไม่ได้ประมาทคือตายทั้งนั้นนะครับผม โอเคเอาใหม่ ผมจะกดเบอร์รี่แต่อันแรกเลยแล้วกันนะครับ ส่วนที่เหลือค่อยไป ดูแล้วกันว่าเราจะรอดไม่รอดผมต้องฆ่ากัดหลอดก่อน สวบเข้าไปผมบอกเลยว่าตีกัดหลอดไม่เข้า มาก่อน สวบเข้าไป เปิด buff เคซิเลียมันคอยฮิวได้ปะวะ สวบเข้าไป ค่อยๆต่อได้อยู่มั้ง คือปล่อยให้มันใช้ ulti ไม่ได้ไอ้ปล่อยให้มันเป่าไม่ได้ทุกคนปล่อยมันเป่าไงคือเราก็ไม่รอดอ่ะจริงๆซิลแซดแล้วกันเนาะ ซิลแซดไป skill บินสวบมันยังไม่ตายอ่ะ skill Z ulti สวบโอ้โหดูดิ ดูความหนาดิ คือลุมทุกอย่างแล้วมันยังไม่ตายอ่ะ ปืดเอ้ยยังรอดอีกโอ้เรียบร้อย ทุกคนผมต้องทำยังไงถึงจะผ่านวะ take 3ครับผมไม่ผ่านดีกว่าคนเจอกันหรอรอมาครับแข่งกันผมโอเคเรากันแล้วก็พวกไปเล่นเลยนะเลยครับก็นี้เลยถ้าเราลงเลยผมจะไปโอ้โหเกินจริงความเยอะจริงความโอ้โหเฮ้ยน่าจะเอาเฉยอะ เฮ้ยทุกคนผมฆ่ากันหลอดตายแล้ว อันนี้คือ take ที่4 take ที่5ก็ไม่รู้นะครับโอเค มากันหลอดตายแล้วตัวที่เหลือก็ขนมแล้วแหละ หรือเปล่านะ บึบเข้าไป โอ้ยกว่าจะฆ่ากันหลอดตายได้ท่านผู้ชมครับ นานมาก โอเคซื้อบินสืบเข้าไปเปิด buff ครับผม โอโอ จืบเข้าไป ต้องรีบฆ่าตัวนี้ให้ไวที่สุดเรียบร้อยครับโอเค ผ่านแล้วครับผม อุ้ยทามังกรล้วน อุ้ยกี่ take ก็ไม่รู้แล้วเมื่อกี้เนี่ย ซิลแซด ulti สับเข้าไปอุ้ยหนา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 ใช้ได้ ตายก่อนเลยกันเลโกซ่าน่ารำคาญ น่ารำคาญในเรื่องล้าง buff นี่แหละโอเคเปิด buff ครับผมอมตะ บวก damage ด้วยไม่เข้าไม่โดนหลบหลีกรัวๆอุ้ยมันดำน้ำหายไปไม่เป็นไรมันก็ skill นี้เอาดาวก่อนละกัน skill ธาตุมังกรเรามีเหมือนกัน เปิดเรจิกิกัส สวบเข้าไปอุ้ยคิ2,800,000โอ้โหนี่มัน damage แรงจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับผม โอเค โอ้โหติดมึน ยื้อนานไม่ได้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะตายซะเองบึบเข้าไปหุ้ย ไม่เข้าเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันน่าจะบางกว่า สู้เข้าไปหายโอเค เหลือตัวเดียว เปิด buff ธาตุครับผมแล้วก็ skill มังกรสืบโอเคสวย เฮ้ยน่าจะได้อุ้ยเอาแล้วมีแพ็คคู่ด้วย ปล่อยตาไปก่อนแล้วก็ skill Z ulti สืบเข้าไป แล้วก็เอาใครก่อนดีเลซิลัมก่อนแล้วกันเลือดจะหมด skill บินทำงานซึมอุ้ยยังถือว่าเจ็บกู2รอบแล้วบึ้มนี้ไม่ต้องเปิด buff อมตะครับผม buff นี่แทน buff ท่าแทน บอกเลยว่าเราต้องมีกลยุทธ์นิดนึงนะครับ โอ้ยดูสายฟ้าสีดำรอบๆเซคคอมสิครับท่านผู้ชมครับมันสวยอะไรขนาดนี้ โอเค สวบเข้าไปเปิด buff เอาซะหน่อยเดี๋ยว damage น้อย เอาเลยครับมันหายไปใต้น้ำอีกแล้วครับผมนะครับ เซคอมเซคอม เซคอมอุ้ยติดมึนโคตรทุเรศทุลังทุเรียนง้อลำไย skill Z เป็น skill 2อุ้ยไม่ตาย ไม่ตายดูใช้ได้ดูใช้ได้เราต้องรอดกันไป3ตัวท่านผู้ชมนะครับผมโอเคเป็นกำลังใจผมด้วยครับกดไลค์เยอะๆครับผมดูมังกร มันติดมืออีกแล้วฮัลโหลจะตายก่อนไปเนี่ยเปิด buff ธาตุครับผม แล้วก็ จึบตายเหลือตัวเดียวสีมังกรซึบเจ็บ เราไม่ได้4ดาวแล้วแหละ โอ้โหมันดำน้ำหนีอ่ะ มันดำน้ำหนีเราตีไม่ได้อ่ะ เอาละครับปิดฉากซึมหายโอเคผ่านโอ้โห กว่าจะผ่านมันยากแค่รอบเดียวเลยคือของกัดหลอดนะครับคือการโอ้โหกัดหลอดบอกเลยยากมากนะครับผมคือถ้าประมาทตายนะครับโอ้โหโคตรโคตรหนักอะกัดหลอดอะ แม่งแข็งชิบหาย คือนอกจากตีไม่เข้าแล้วคือถ้าแบบ ยื้อไว้โดนสวนเป่าตายหาอุ้ย25ล้านอู้ อันนี้คือเราปล่อยได้อยู่นะ สืบเข้าไปฆ่าเซเลบี้ก่อนเลยละกันเปิด buff ธาตุครับผมแล้วก็ โฮโอเปิด buff เอาละครับธาตุบินซึมเข้าไปเก็บอยู่ แล้วก็ปับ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  อุ้ยมันโล่อุ้ยมันกลางโล่ฮัลโหล เอาไงดี มันกลางโล่งั้นก็เคลียร์โล่สิครับง่ายๆแล้วก็เซเลบี้ยังมีโล่อีก ฆ่าตัวอะไรก่อนมิวทูแพ้ธาตุบินคูณ4ด้วย แต่ก็นะ ไม่มีปัญหา skill Z ulti ซึมหายไปหนึ่งเหลือตัวเดียว2ตัว ซึบหายไป2ซึบยังอยู่ยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่ยังอยู่อีกเหรอก็ตายไปซะเลยละกันเรียบร้อย อุ้ย เอาละครับทีมนี้ เราจะเหลือเบอร์รี่ไว้รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะนะครับ ulti ซึมไม่เข้าไม่เป็นไรเรามี buff ธาตุอยู่แล้วก็ ตัวนี้ก่อนละกันต้องฆ่าเลโกซ่าก่อนจริงๆนะท่านผู้ชมนะมันน่ารำคาญอุ้ย โอ้ my god รอบนี้ตีเลโกซ่าไม่ตายวะฮัลโหล ไม่เป็นไร ไม่ตายก็ต้องตาย ไม่ตายก็ต้องตายนี่ไง มาสิครับ ต่อไป วีทีนี่ครับไอตัวนี้ skill แรงน่ารำคาญเหมือนกันบึบเข้าไปอู้หู โฮโอนี่มันแรงจริงๆนะท่านผู้ชมนะ ต่อไป ติดมึนไปซะไม่ติดออกมาไม่บาดเจ็บไม่เป็นไรงั้นก็ บึ้มอุ้ยผมว่าผมแพ้ว่ะ รู้สึกว่าจะแพ้ไม่รู้ว่าทำไม นะครับสืบ คือจะตีโฮโอตายไหมเนี่ยจะตีเข้าไหมก่อน คือมันยื้อ turn ไม่ได้นะ8 turn คือเราแพ้เลยนะครับ ปึ๊บโอ้โหขนาดโฮโอยังตีไม่เข้า ผมว่าสู้ไม่ได้ด่านเนี้ยจริงๆคือใครจะไปยื้อสู้โฮโอได้อะตัวละครที่ยื้อเก่งที่สุดในเกม คือ สืบ คือพยายามให้มันเข้ามากที่สุดแต่มันก็ไม่มี skill ไหนที่จะโจมตีเข้า โอ้สืบ โอ้นี่ไงเรียบร้อย คือเราต้องยอมอะไรจริงๆไม่ได้วะ ไม่มีโปเกมอนตัวไหนยื้อนานเท่าโอแล้วนอกจากเลือดเด้งเป็นอมตะและยังแบบโอ้โหสุดยอดวะทุกคนโอเคผมยอมแล้วกันนะด่านนี้ยอมไปก่อนนะครับต้องเร่ง damage ให้มากกว่านี้อาจจะสักประมาณ20 ล้านแล้วก็อัด damage รัวๆแบบว่าอัดไบแม็กอะให้เลโคซ่ารัวๆไม่ก็อัดให้โอโอเพราะว่าโอโอผม อัด damage ไปแค่112เองนะครับเลโคซ่าอัดไป305นะครับ ก็ต้องเอาไบแม็กอัดแบบโดยตรงเลยนะเพื่อที่จะได้ damage แบบเยอะๆที่สุดอะนะครับมันจะได้ตายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะสำหรับการลงด่านมาสเตอร์เนี่ยก็เราก็แทบจะไม่ผ่านด่านกัดหลอนเนี่ยแล้วก็ไม่ผ่านด่านโฮโอนะเพราะว่ามันไม่ไหวจริงต่อให้มีกี่ take ก็ไม่ไหวตอนนี้นะครับเพราะว่า มันยื้อนานนะมันยื้อเก่งอ่ะผมมั่นใจเลยว่าโฮโอเนี่ยเป็นโปเกมอนที่ยื้อเก่งที่สุดในเกมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์เยอะนะครับบ๊ายบาย